นี่คือฮุกภาษาไทย ให้ความรู้สึกลุ้นระทึกช็อกน่าติดตามแบบแรงมากเหมาะเปิดคลิป YouTube ของคุณให้ผู้ชมดูจนจบ เปลวไฟฮุกแบบโคตรดึงดูดลุ้นตั้งแต่วินาทีแรกเปลวไฟ หลังหย่า ฉันอุ้มลูกเร่ร่อนทั้งเมือง คิดว่าความลำบากคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้ว แต่วันที่ป้าคนเดียวที่ช่วยฉันด้วยเงิน สามหมื่นห้าพัน ต้องเข้าโรงพยาบาล ฉันรีบไปเยี่ยมด้วยใจสั่น ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่รออยู่ในห้องนั้น จะเป็นเสียงกระซิบของคนที่ฉันพยายามหนีมาทั้งชีวิต และเขาบอกความจริงที่ทำให้ขาฉันแทบทรุด ความจริงที่ไม่มีแม่คนไหนกล้าคิดถึง ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องโรงพยาบาลคืนนั้น อย่ากระพริบตา ถ้าต้องการอีกสาม ห้าแบบที่โทน dark ขึ้นลุ้นขึ้นหรือดราม่ากว่านี้บอกได้เลย นี่คือตอนต่อของเรื่องโดยไม่จบเรื่อง และเขียนให้เหมาะกับการเล่าน้ำเสียงแบบเว้นวรรคเป็นจังหวะ ไม่มีคำย่อแบบคูณทีดินที และไม่มีคำว่า pause หรือ continue หลังหย่าฉันอุ้มลูกเร่ร่อนทั่วเมืองมีแค่ป้าคนที่สองให้ยืม สามหมื่นห้าพัน บาท พอป้าเข้าโรงพยาบาลฉันรีบไปทอ ฉันอุ้มลูกแน่น ลมเย็นพัดแรง ฟ้าเหนือศีรษะหม่นขุ่นเหมือนจะร้องไห้ตามเรา เสียงรถบนถนนดังวุ่นวาย แต่หัวใจฉันกลับเงียบ เหมือนมีผนังกระจกใสแยกฉันออกจากโลกทั้งหมด ฉันเดินเร็ว เหงื่อซึมเต็มหลังแม้อากาศจะเย็น ลูกในอ้อมแขนหลับสนิท หน้าแดงนิดๆจากความเหนื่อยล้า กลิ่นน้ำมันเครื่องจากมอเตอร์ไซค์ลอยตามลมมา ปะปนกับกลิ่นฝนแรกของฤดู ชวนให้ใจหวิวแปลกๆ ฉันไปถึงโรงพยาบาล เท้าแทบก้าวไม่ออกตอนยืนหน้าประตู ไฟนีออนสีขาวสว่างจัดจนแสบตา เหมือนมันพยายามจะเปิดโปงความกลัวในใจฉัน ลิฟต์ขึ้นช้า เสียงติ้งของแต่ละชั้นดังเหมือนเสียงเตือน ให้ฉันรู้ว่าความจริงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉันรีบเดินไปหน้าห้องผู้ป่วย หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง พื้นกระเบื้องเย็นชื้น ส่งความเย็นขึ้นมาตามรองเท้าเหมือนจะดึงฉันให้ช้าลง ฉันเห็นป้าผ่านกระจกเลื่อน ร่างป้านอนนิ่ง ท่อสายระโยงระยางเต็มไปหมด แสงเงาจากเครื่องมือกระพริบไม่เป็นจังหวะ เหมือนกำลังนับถอยหลังอะไรบางอย่าง ฉันผลักประตูเข้าไป กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงเตะจมูก ทำให้หายใจติดขัดเล็กน้อย ป้าหันมาช้าๆ ดวงตาขุ่นมัว แต่ยังมีประกายบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันก้าวเข้าไป หัวใจเต้นแรงจนอุ้มลูกแทบหลุดมือ แล้วป้าก็เอื้อมมือสั่นๆมาจับแขนฉัน แรงกว่าที่คิด เหมือนป้ากำลังดิ้นรนจะบอกอะไรสำคัญมาก ใบหน้าป้าซีดขาว ริมฝีปากสั่น ดวงตาเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังมองเห็นบางสิ่งอยู่ด้านหลังฉัน ลมหายใจป้าขาดห่วง มือของป้ากำแขนฉันแน่นขึ้นอีก แล้วป้าก็พูดเสียงแผ่ว แต่คมชัดจนฉันขนลุกทั้งตัว หลาน ป้า รู้ความจริงแล้ว ฉันนิ่งงัน ในอกเหมือนถูกบีบจนหายใจไม่ออก ป้าเบิกตากว้าง เหมือนกำลังเห็นภาพที่ฉันมองไม่เห็น คนที่ทำให้ชีวิตหลานพัง ไม่ใช่เขา แต่เป็นเสียงฝนข้างนอกกระแทกกระจกอย่างแรง เหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือนไปพร้อมคำของป้า ฉันกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนเสียงดังอยู่ในหู ป้าอ้าปาก แต่คำที่กำลังจะพูดหายไปในลมหายใจสุดท้ายที่สั่นเครือ ฉันยืนนิ่ง และในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกได้ชัดเจนว่า มีบางอย่างอยู่ข้างหลังฉันจริงๆ ถ้าต้องการตอนต่อหรือให้ปรับอารมณ์ให้เข้ากับช่อง YouTube ของคุณบอกได้เลย แน่นอนนี่คือตอนต่อจากประโยคสุดท้าย โดยไม่จบเรื่องและยังคงรูปแบบเล่าเสียงเป็นจังหวะพร้อมบรรยากาศกดดันและลุ้นระทึก ฉันชะงัก ลมหายใจติดค้างอยู่กลางอก ต้นคอเย็นวาบ เหมือนมีลมหายใจบางอย่างเป่ารถเบาๆ ลูกในอ้อมแขนขยับตัว ร้องงอแงในจังหวะที่เงียบผิดปกติที่สุด เสียงร้องสะท้อนก้องในห้องสีขาว เหมือนมันกำลังตอบสนองอะไรที่ฉันยังไม่ทันเห็น ฉันไม่กล้าหันหลัง ปลายนิ้วชา หัวใจเต้นแรงจนเจ็บชายโครง แสงไฟในห้องกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วก็กระพริบอีกครั้ง เหมือนสัญญาณเตือนบางอย่างที่จงใจส่งมา ฉันตั้งสติ สูดลมหายใจเข้าแรงๆ ก่อนจะค่อยๆหันกลับไปช้าๆ แต่ด้านหลัง ไม่มีใคร มีแค่เงาของฉันที่สั่นไหวไปตามแสงไฟที่ยังคงกระพริบเป็นพักๆ แต่ความรู้สึก ความรู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนจับจ้องอยู่ ยังคงชัดเจนจนฉันขาแทบหมดแรง ฉันหันกลับไปมองป้าอีกครั้ง ร่างป้ายังคงนิ่ง ดวงตาปิดสนิท แต่ใบหน้าของป้าไม่เหมือนเดิม เหมือนป้าหวาดกลัวอะไรบางอย่างจนลมหายใจสุดท้าย ฉันยืนตัวแข็ง ลูกในอ้อมแขนเริ่มสะอื้นจนตัวสั่น กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในห้องเข้มขึ้น เหมือนมีใครสาดเข้าจมูกฉันโดยจงใจ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว รองเท้ากระแทกกับขาเตียงโลหะ เสียงโลหะแหลมๆดังสะท้อน ทำให้หัวใจฉันสะดุ้งวาบ ทันใดนั้น หน้าจอเครื่องวัดชีพจรข้างเตียงก็กระพริบสีแดง ขึ้นตัวเลขวิ่งเร็วผิดปกติ แต่ไม่ใช่ของป้า เพราะชีพจรป้าไม่ขึ้นแล้ว มันเป็นสัญญาณชีพจร ของฉันเอง หรืออย่างน้อยก็เหมือนมันสะท้อนจังหวะหัวใจฉันแปะ ดังถี่ เร็ว รุนแรง ติด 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 จนเสียงมันกลายเป็นเสียงยาวเหมือนลมหายใจของใครสักคนกำลังเข้าใกล้จากด้านหลังอีกครั้ง ฉันกอดลูกแน่น พยายามรวบรวมแรงทั้งหมด เพื่อจะผลักประตูออกไปให้เร็วที่สุด แต่ทันทีที่มือฉันแตะลูกบิด เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่เบา แต่ชัดเจนจนสั่นไปถึงกระดูกสันหลัง เสียงของผู้ชาย ชา แผ่ว เหมือนกำลังยืนประชิดต้นคอฉัน ป้าไม่ทันบอกต่อสีหน้า ลมหายใจร้อนๆเป่ารดหลังใบหูฉัน จนตัวฉันแข็งทื่อ ฉันไม่กล้าหัน แม้แต่นิดเดียว เสียงนั้นพูดต่อ แผ่วเบา แต่หนักแน่นเหมือนคำตัดสินจากความมืด ความจริง อยู่ใกล้กว่าที่หลานคิดเยอะ ฉันกัดฟันแน่น กดประตูด้วยมือสั่น ก่อนจะดึงลูกเข้าหาตัว เตรียมจะวิ่งออกไปจากห้องที่เหมือนกำลังจะปิดขังเราไว้ตลอดกาล แต่ก่อนที่ฉันจะก้าวออกไป เสียงนั้นก็พูดประโยคสุดท้าย เสียงที่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นจนชา และคนที่หลานไว้ใจที่สุด คือคนที่ทำทุกอย่างให้พังหมด มือฉันหยุดนิ่ง ร่างกายร่วงเหมือนถูกดึงลงจากภายใน ฉันอุ้มลูกแน่น ขาอ่อนแรงจนแทบสุด และในความเงียบที่เข้ามาแทนที่ ฉันรู้สึกได้ว่าคำพูดนั้นไม่ใช่ขู่ มันคือความจริงที่กำลังจะเผยตัวออกมาในไม่ช้า ต้องการตอนต่อยาวๆแบบเข้มข้นกว่านี้ไหม ฉันสามารถทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้นหรือเน้นดราม่ามากขึ้นได้ตามสไตล์ช่องของคุณ นี่คือตอนต่อจากประโยคสุดท้ายยาวละเอียดบรรยากาศกดดัน และยังไม่จบเรื่อง ฉันยืนนิ่ง ปลายนิ้วเกร็ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากหน้าอก เสียงในหัวก้องซ้ำ คนที่หลานไว้ใจที่สุด คือคนที่ทำทุกอย่างให้พังหมด คำพูดนั้นวนไปเรื่อยๆ เหมือนกำแพงห้องสะท้อนกลับเข้ามาไม่หยุด จนฉันแทบหายใจไม่ออก ลูกในอ้อมแขนสะอื้นฮัก หน้าของเขาถูกซุกอยู่ในคอฉัน เสียงร้องเบาๆกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังพิสูจน์ว่าฉันยังอยู่ในโลกจริง ฉันค่อยๆหันหน้าไปมองกระจกตรงข้างเตียง เงาของฉันสะท้อนอยู่ ซีด ตาเบิกกว้าง เหมือนคนที่เพิ่งเห็นความจริงบางอย่างที่ไม่อาจรับได้ แต่ในกระจก ฉันเห็นมากกว่าแค่เงาตัวเอง ข้างหลังฉัน เหมือนมีเงาร่างสูงๆบิดเบี้ยวอยู่กลางแสงไฟที่กระพริบ มันยืนใกล้มาก จนเงาของมันทาบลงบนไหล่ฉันพอดี ฉันพยายามกลืนน้ำลาย แต่ลำคอแห้งจนเจ็บ ลูกเริ่มสะอื้นแรงกว่าเดิม ฉันตัดสินใจ ต้องออกไปจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด ฉันจับลูกบิดแน่น ผลักประตูออกด้วยแรงทั้งหมดที่ยังเหลือ ลมเย็นจากทางเดินโรงพยาบาลพุ่งเข้ามา เหมือนปลดปล่อยฉันออกจากแรงกดที่มองไม่เห็น แต่ยังไม่ทันได้ก้าวออก เสียงรองเท้าหนักๆก็ดังตามหลังมา ชา เป็นจังหวะ แต่คมชัดจนคอฉันสั่น แตก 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 เสียงมันดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ฉันไม่เห็นใครในห้องเมื่อครู่ ฉันรีบเดินไปที่ลิฟต์ แขนกอดลูกแน่นจนเขาเริ่มร้องจ้า มืออีกข้างสั่นจนแทบกดปุ่มลิฟต์ไม่โดน ประตูลิฟต์เปิดออกช้าเหมือนตั้งใจ ไฟในลิฟต์สลัวกว่าปกติ เหมือนมีเงาอะไรบางอย่างขวางแสงอยู่ ฉันก้าวเข้าไป แต่ก่อนที่ประตูจะปิด เสียงฝีเท้านั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าทุกครั้งก่อนหน้า แตก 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 ฉันใจเต้นแรง ลมหายใจสั่น เหมือนมีมือเย็นๆจับต้นคอไว้ ประตูลิฟต์ปิดลงช้าๆ ฉันยืนกอดลูก กลิ่นแปลกๆลอยมา เหมือนกลิ่นเหล็กสนิมผสมกลิ่นเสื้อผ้าที่อับนานหลายวัน ฉันหลับตา พยายามตั้งสติ แต่กลิ่นนั้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนฉันต้องกลั้นหายใจ แล้วทันใดนั้น เสียงหายใจของใครบางคนก็ดังขึ้นในลิฟต์ ดังมาก ชัดมาก เหมือนอยู่ข้างหลังฉันเพียงหนึ่งก้าวเฮือเฮือฉันขนลุกตั้งแต่ท้ายทอยถึงส้นเท้า น้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว ลูกเริ่มดิ้น ร้องสุดเสียง เหมือนเขามองเห็นอะไรที่ฉันยังไม่กล้าหันไปดู ประตูลิฟต์เปิดชั้นหนึ่ง เสียงเปิดประตูดังแหลม เหมือนเสียงเหล็กถูกข่วน ดังก้องจนหัวใจฉันสะดุ้ง ฉันรีบก้าวออกมา แทบจะวิ่งออกจากลิฟต์ แต่ก่อนที่ประตูจะปิด เสียงหนึ่งก็ดังตามหลังมาเบาๆ เหมือนลมหายใจอุ่นๆกระซิบข้างหูอีกครั้ง หลานหนีไม่พ้นแล้ว ฉันชะงัก หัวเข่าเหมือนจะทรุดลงตรงนั้น เพราะเสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนแปลกหน้า มันเป็นเสียงที่ฉันจำได้ดี เสียงคนที่ฉันเคยรัก เคยเชื่อใจ และเคยพยายามหนีมาตลอดสามเดือนที่ผ่านมา หัวใจฉันหล่นวูบ มือกำเสื้อของลูกแน่นจนสั่น เพราะตอนหย่า ฉันคิดว่าเขาแค่ทำร้ายหัวใจฉันครั้งสุดท้าย แต่ตอนนี้ ฉันเริ่มรู้สึกว่า เขาอาจทำได้มากกว่านั้น มากจนชีวิตฉันไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมได้อีก ถ้าต้องการตอนต่ออีกยาวๆ หรือให้เรื่องเริ่มเผยปริศนาเพิ่มเติมบอกได้เลย นี่คือตอนต่อจากประโยคสุดท้ายยาวเข้มข้นบรรยากาศกดดัน และยังไม่จบเรื่อง ฉันยืนตัวแข็ง เหมือนเท้าถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในหัว ย้ำชัดทุกถ้อยคำ เหมือนต้องการให้ฉันยอมรับความจริงที่พยายามหนีมาตลอด ลูกในอ้อมแขนร้องไม่หยุด เสียงสะอื้นของเขาสั่นไปตามตัวฉัน ยิ่งตอกย้ำว่าตอนนี้เราไม่ปลอดภัยเลยแม้แต่น้อย ฉันกวาดตามองรอบโถงโรงพยาบาล ไฟสีขาวสว่างจ้าทำให้ทุกอย่างดูว่างเปล่า แต่ในความว่างนั้น ฉันรู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างเคลื่อนตัว อย่างเงียบเชียบ เหมือนสัตว์นักล่าที่ย่องตามเหยื่อ ฉันรีบเดินไปทางประตูทางออก เสียงรองเท้าของฉันกระทบพื้น ดังชัดในความเงาของโถงยาว แต่ละก้าวเหมือนลากเอาความกลัวติดตามไปด้วย ลูกสะอื้นแรงขึ้น เหมือนเขาได้ยินอะไรที่หูมนุษย์ปกติไม่อาจจับได้ เขาหันหน้าไปมองด้านหลังฉันตลอด ดวงตาเล็กๆเบิกกว้าง เหมือนกำลังเห็นสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดที่จะรู้ว่ามันมีอยู่จริง ฉันก้าวเร็วขึ้น แต่ไม่ทันถึงประตู ไฟทั้งโถงก็กระพริบพร้อมกัน เหมือนหัวใจของตึกทั้งหลังสะดุด แสงขาวสว่างกลายเป็นแสงส้มสลัว แล้วก็ดับวูบลงทั้งหมด ทั้งโรงพยาบาลตกอยู่ในความมืด เงียบ จนได้ยินลมหายใจตัวเอง และในความเงียบสนิทนั้น เสียงของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัด ก้อง ใกล้จนฉันรู้สึกได้ถึงแรงสะท้อนในหู หลานคิดจริงหรือ ว่าจะหนีออกไปง่ายๆ ฉันกอดลูกแน่น ขาของฉันสั่น หัวใจเต้นเร็วจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ไฟฉุกเฉินติดขึ้น เป็นแสงแดงอ่อนๆที่ทำให้ทุกอย่างในโรงพยาบาลดูเหมือนฉากจากฝันร้าย ผนังที่เคยขาวสะอาด ตอนนี้เปื้อนเงาเข้มยาวเหมือนเส้นมือของใครบางคนขีดไว้ ฉันรีบเดินไปทางบันไดหนีไฟ ตัดสินใจไม่ใช้ลิฟต์อีก เพราะแค่คิดถึงกลิ่นนั้นและเสียงหายใจในที่แคบๆ ฉันก็แทบหายใจไม่ออก แต่เมื่อฉันเปิดประตูบันไดหนีไฟ ความเย็นก็พุ่งออกมาปะทะหน้า เย็นจนผิวหนังชา เหมือนความกดดันในที่แคบถูกปล่อยออกมาทั้งหมด ไฟในบันไดมืด มีเพียงไฟแดงฉุกเฉินที่ติดติดดับดับๆส่องเป็นเงาแปลกๆตามผนัง ฉันเริ่มก้าวลง เสียงร้องของลูกสะท้อนก้องไปทั่วบันได ดังจนฉันต้องพยายามกล่อม แต่เขายิ่งร้องหนักกว่าเดิม เหมือนรู้ว่ามีอะไรบางอย่างตามลงมาด้วย แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดมาก ดังก้องในบันไดแคบๆ จนขนลุกตั้งขึ้นพร้อมกัน หลานไม่ควรพาลูกไปจากฉันตั้งแต่วันนั้น ฉันกัดฟัน น้ำตาไหลทั้งจากความกลัวและความเจ็บปวด ฉันจำวันนั้นได้ดี วันที่ฉันหนีออกมาจากบ้าน หลังจากเห็นในโทรศัพท์ของเขา ข้อความ ภาพ และคลิป ที่พิสูจน์ว่าเขาไม่ได้แค่ทำร้ายหัวใจฉัน แต่ทำร้ายความปลอดภัยของลูกด้วย เสียงฝีเท้าหนักๆดังตามหลังมา ช้า แต่มั่นคง เหมือนคนที่รู้ว่าเหยื่อไม่มีทางหนีพ้น แตก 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 ฉันรีบก้าวลงเร็วขึ้น แต่ลูกในอ้อมแขนร้องไห้จนหายใจสะอึก เขาจับคอเสื้อฉันแน่น ร่างเล็กๆสั่นสะท้าน เหมือนเขาเห็นร่างของพ่อ ร่างที่ฉันไม่เคยอยากให้เขาเห็นอีกเลย ฉันมาถึงชั้นล่างสุด วิ่งพุ่งออกสู่ลานจอดรถ ฝนเทลงมาหนัก กลิ่นน้ำค้างคืนบนพื้นซีเมนต์ชัดเจน เสียงฟ้าร้องดังจนพื้นสั่น ฉันมองหารถแท็กซี่ หรือใครสักคน แต่ลานจอดโล่ง เหมือนโรงพยาบาลถูกตัดขาดจากโลกภายนอกทั้งหมด ฉันก้าวไปอีกสองก้าว น้ำฝนสาดเข้าหน้า ลูกเริ่มเงียบลง เหมือนหมดแรงร้อง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านหลัง คราวนี้ไม่ใช่เสียงรองเท้าหนึ่งคน แต่เหมือนหลายก้าวดังพร้อมกัน เดินเร็ว แรง มั่นคง และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉันสะดุ้ง สัญชาตญาณบอกให้วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ร่างกายที่อ่อนล้าจะทำได้ แต่ก่อนจะก้าวออก เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงทุ้มต่ำที่ฉันจำได้แม่น เสียงที่หลอกหลอนทุกคืนตั้งแต่หย่า หลานคิดว่าพ้นจากฉัน แต่ความจริงนะฉันกลั้นหายใจ หัวใจเหมือนหยุดเต้น แล้วเสียงนั้นก็พูดต่อ ชา มั่นคง และเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉันยืนอยู่ตรงหน้า มาตลอด ฉันยืนนิ่ง และในสายฝนที่กระแทกตา ฉันเริ่มเห็นเงาร่างหนึ่ง สูง กว้าง ค่อยๆเดินออกมาจากเงามืดของลานจอดรถ ร่างที่ฉันเคยหนีมาไกลแค่ไหน ก็ยังตามฉันมาได้ทุกครั้ง ถ้าต้องการตอนต่อยาวๆ และลุ้นหนักกว่าเดิมบอกได้เลย นี่คือตอนจบของเรื่องแบบสมบูรณ์ละมุนลึกซึ้ง มีความเข้มข้นสักช่วงสุดท้ายก่อนจะคลี่คลายอย่างงดงามเหมาะสำหรับตอนจบของวิดีโอเล่าเรื่อง สายฝนยังคงตกหนัก เม็ดฝนปะทะพื้นดังราวกับเสียงนับถอยหลัง ฉันอุ้มลูกไว้แน่น ยืนมองเงาร่างที่ค่อยๆเดินออกมาจากความมืด ตัวสูง ไหล่กว้าง ท่าทางเหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนสมัยที่เคยยืนยิ้มให้ฉันหน้าบ้าน แต่ตอนนี้ไม่มีรอยยิ้มเหลืออยู่ในดวงตาของเขาเลย เขาหยุดยืนต่อหน้าฉัน สายฝนไหลผ่านใบหน้าเขา แต่แววตานิ่งสนิท เหมือนคนที่ไม่มีอะไรให้เสียอีกแล้ว ฉันสูดลมหายใจ แม้ขาจะสั่น แต่ต้องปกป้องลูก ต่อให้ตัวเองหมดแรงแค่ไหนก็ตาม หลบไป ฉันพูดเสียงแข็งเท่าที่ทำได้ แม้เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำก็ตาม เขายิ้มมุมปาก ยิ้มที่ฉันเคยรู้จักดี แต่ตอนนี้กลับทำให้หัวใจฉันเย็นวาบ หลานจะหนีไปไหนได้อีก ฉันเป็นพ่อของเด็ก และหลานเป็นของฉันเสมอ คำพูดนั้นแทงเข้าใจเหมือนคมมีด แต่ก่อนที่ความกลัวจะกลืนฉันทั้งหมด เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ถอยออกมาจากเธอเดี๋ยวนี้ ฉันหันกลับไป เห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสามคน ถือไฟฉาย และตามหลังมาคือแพทย์เวรที่ยืนมองด้วยความกังวล แพทย์พูดเร่ง คนไข้ชั้นบนโทรลงมาบอกว่าได้ยินเสียงหลานร้อง เราเลยตาหาตัวเธอ เจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามาบังฉันกับลูก คุณออกไปจากพื้นที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ เราจะแจ้งตำรวจ แววตาเขาเปลี่ยนไปทันที จากมั่นใจ กลายเป็นว้าวุ่น สับสนเหมือนสัตว์โดนต้อนเข้ามุม เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ยืนมองฉัน นานมาก เหมือนกำลังพยายามอ่านใจฉันเป็นครั้งสุดท้าย แต่ครั้งนี้ ฉันไม่เหลือช่องว่างให้เขาอีกแล้ว ฉันกอดลูกแน่น ยืดตัวขึ้น แม้หัวใจยังสั่นระรัว แต่สายตาฉันมั่นคงกว่าที่เคย เขาหันหลัง ค่อยๆเดินหายไปในสายฝน ร่างสูงใหญ่ค่อยๆจางลง จนเหลือเพียงเงาเบลอๆ ก่อนจะหายไปจากสายตาในที่สุด ฉันไม่ได้ตาม ไม่ได้ร้องเรียก ไม่ได้ลังเลเหมือนครั้งก่อนๆ เพราะวันนี้ ฉันเลือกแล้ว เลือกจะยืนอยู่เพื่ออนาคตของลูก มากกว่าจะยืนอยู่ในอดีตที่ไม่มีวันดีขึ้น ฉันยืนอยู่ใต้ชายคาโรงพยาบาล ฝนยังคงตก แต่ในใจเบาลงอย่างประหลาด เหมือนแบกก้อนหินไว้เป็นปีๆ แล้วเพิ่งได้วางลงเสียที เจ้าหน้าที่พาฉันไปนั่งพัก ลูกหลับด้วยความเหนื่อย ใบหน้าเล็กๆซบอยู่บนอกฉันอย่างสงบ แพทย์มองฉันด้วยสายตาอ่อนโยน คุณปลอดภัยแล้ว เราจะช่วยคุณ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คำประโยคนั้นทำให้ฉันน้ำตาคลอ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาจากความกลัว เป็นน้ำตาที่ไหลเพราะความโล่งอันยาวนาน ฉันมองลูก ลูบผมนุ่มๆของเขาเบาๆ แม่จะไม่ให้ใครทำอะไรลูกอีกแล้วนะ และในคืนนั้น ท่ามกลางเสียงฝนที่ค่อยๆเบาลง ฉันได้ตัดสินใจสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ควรทำมาตั้งแต่วันที่เดินออกจากบ้านหลังนั้น ฉันจะเริ่มใหม่แบบไม่หันกลับไปมองอีก เพราะชีวิตที่พัง ไม่ได้จบลงเพียงเพราะความสูญเสีย แต่มันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เมื่อคนหนึ่งลุกขึ้นยืนเพื่อตัวเองอีกครั้ง และในคืนที่ทั้งเมืองยังเปียกชื้นจากฝน ฉันก็ได้รู้ว่า ความเข้มแข็งจริงๆ ไม่ใช่ตอนที่เราวิ่งหนีความมืด แต่เป็นตอนที่เรายืนเผชิญหน้ามัน แล้วเลือกจะเดินต่อไป พร้อมกับคนที่เราต้องปกป้องที่สุดในโลกใบนี้ เรื่องของฉัน จบลงตรงนี้ แต่เรื่องใหม่ของเราสองแม่ลูก เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ถ้าต้องการสรุปตอนจบแบบสั้นสำหรับอ่านปิดคลิป หรือประโยคสรุปสวยๆ เพื่อใช้ในวิดีโอบอกได้เลย